ดวงจันทร์หายไปไหน โบโบ หมีน้อยกลมกลมสีฟ้า ลูน่าแมวสีม่วงผู้รอบรู้ ปิงปองหุ่นยนต์ลูกบอล และโมจิก้อนเมฆน้อย เป็นเพื่อนรักกัน พวกเขามักจะออกไปผจญภัยด้วยกันเสมอ แต่ในคืนหนึ่ง โบโบกลับมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิด ทำไม ทำไมดวงจันทร์ถึงหายไป โบโบถามด้วยความสงสัย ลูน่าแมวสีม่วง ผู้รอบรู้ เดินเข้ามาหาโบโบ เธอสวมแว่นตาวิเศษคู่โปรดของเธอ อย่าเพิ่งตกใจไปเลย โบโบ ลูน่า พูดเบาๆ ลองให้ฉันดูหน่อยสิ ลูน่าสวมแว่นตาวิเศษของเธอทันใดนั้น แสงระยิบระยับก็ปรากฏขึ้น รอบๆดวงจันทร์ที่มองไม่เห็นบนท้องฟ้า ลูน่าเห็นคำว่าจันทร์ดับลอยอยู่เหนือมัน ฉันเห็นแล้ว ลูน่าอุทาน ดวงจันทร์ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันแค่จันทร์ดับต่างหาก ปิงปองหุ่นยนต์ ลูกบอลกลิ้ง เข้ามาหาพวกเขา จันทร์ดับคืออะไรเหรอ ปิงปองถามด้วยเสียงหุ่นยนต์ ปิงปองเริ่มการทดลองทันที เขาใช้ไฟฉายและลูกบอลสองลูก นี่คือโลก ปิงปองพูดพร้อมชี้ไปที่ลูกบอลลูกหนึ่ง และนี่คือดวงจันทร์ เขาชี้ไปที่อีกลูก เมื่อดวงจันทร์โคจรไปอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ปิงปองอธิบาย ด้านที่หันมาหาเราจึงไม่ได้รับแสงอาทิตย์ ทำให้เรามองไม่เห็นมันเลย โมจิก้อนเมฆน้อยที่กำลังฟังอยู่ เปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีเหลือง อ่อนๆ โอ้ งั้นดวงจันทร์ก็ยังอยู่ที่เดิมสินะ โมจิพูดด้วยความโล่งใจ ใช่แล้ว โบโบตอบอย่างมีความสุข มันแค่ซ่อนตัวอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง โบโบรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ ลูน่าปิงปองและโมจิยิ้มให้กัน พวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยโบโบไขข้อสงสัย และได้เรียนรู้เรื่องราวของดวงจันทร์ไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โบโบก็ไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่ดวงจันทร์ก็ยังคงอยู่บนท้องฟ้าเสมอ
Thanks for watching. Subscribe to ABSea Tales channel.